สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับ วันนี้มีเพนียดนะครับมาฝากที่ขึ้นโครงไว้วันก่อนนี่แหละนะครับ ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ วางวางคอนนะครับ ตัวนี้เป็นคอน เถาวัลย์นะครับ คอนเถาเกี้ยวนะฮะ เป็นต้นสแกนแล้วก็มีกิ่งเถาวัลย์เกี้ยว คอนต้นคอนมันจะ บิดๆนะครับ มันก็เลยตั้งศูนย์คอนยากหน่อยนิดนึงกำลังหาวิธีอยู่ คันฟาดขึ้นเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ทำลายให้นิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นโครงเพนียดเก่านะครับ คันฟาดขึ้นแบบปกตินะครับ เหลือแต่ทำตะข่ายใส่นะครับ อ่าลีลาอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็นี่แหละฮะตามสไตล์ ที่เคยทำแบบนี้นะครับ ซี่กรงเป็น ลวดสปริงนะครับ ลวดสปริงยางรถยนต์เส้นนานๆหน่อยนิดนึงพวกนี้ก็จะเป็นสปริงยางรถยนต์หมด แต่ว่า โครงรอบนอกนี่เป็น เป็น ลวดนะครับ เป็นลวดเป็นลวดดิบลวดอ่อนบ้านเรานี่แหละนะฮะแต่ว่าแข็งนะฮะ ตัวนี้ก็ ดูด้านล่างกรงนะครับ ตัวนี้ประตูเป็นของเดิมเป็นไม้นะฮะก็เลยเอาไม้มาใช้นะครับ ประตูเปิดด้านล่างนะครับ หลายคนหลายท่านบอกว่าเอ่อ ประตูข้างกับประตูล่างอันไหนดีกว่ากัน ถ้าจะเรื่องเซฟนะครับ อบอกพี่น้องตามตรงเลยนะครับ เห็นหลายท่านโพสต์ลงมาก็เอานกต่อไปปล่อยหลายรอบหลายเจ้าแล้วนะครับ ประตูด้านข้าง มีความเสี่ยงนะครับ ถ้าไม่มีตัวล็อกจริงๆ ประตูด้านข้างจะอยู่อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นประตูเลื่อน ขึ้นบนอย่างนี้นะครับ ขึ้นบนลงล่างเป็นประตูเลื่อน เวลาเราไปเราผ้าคลุม ส่วนมากก็เอาผ้าคลุมผ้าห่อ เพนียดไป แต่พอเอาขึ้นบางทีก็ดึงขึ้นเลย นี่แหละฮะ จุดนี้แหละที่ทำให้ประตูกรงมันเปิดแล้วก็นกต่อ มันเจอแสงนะครับ เห็นแสงเห็นช่องทางก็ต้องพุ่งออกก่อนเลย แต่ถ้าอยู่ด้านล่างนี้ safe นะครับ safe ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ ประตูแน่นด้วยนะครับ ก็ทำเป็นเป็นตัวเลื่อนยาวแล้วก็มีตะขอล็อกฝั่งนี้นะครับ ยังไม่เก็บงานถ้าเหลือเก็บงานหน่อยนึงนะครับ ท่านที่สนใจก็ จับจองได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นนี้นะครับ ตัวนี้ มีตัวเดียวนะครับ มีตัวเดียว มีตัวเดียวทรงกระทัดรัดนะครับ ซี่กงถี่นะครับ ใช้ได้ทั้งนกเขาใหญ่แล้วก็นกเขาชวานะครับ ตัวนี้ก็ ตัวชานพะเนียดก็วางถี่ไว้ให้เผื่อต่อเขาชวาด้วยนะครับ ไม่ใหญ่มากไม่ยาวเกินไปนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น พะเนียดกระทัดรัดหน่อยนิดนึง ประมาณ หกสิบ หกสิบห้าเซนนะครับ หกสิบเจ็ดเซนนะครับ จากปลายจากปลายชานถึง ด้านท้ายนะครับ ปกพะเนียดเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ จริงๆเป็นพะเนียดเก่าครับ เอามาโมใหม่มาทำใหม่ คันฟาดนี้ก็เกลืองใหม่ เจาะใหม่เดี๋ยวตัวนี้จะเก็บรายละเอียดให้นะครับ ตัวนี้เก็บรายละเอียดนิดนึงเพราะว่ารูเก่าน่าจะเป็น เจาะไว้น่าจะเป็นทำ คันฟาดเป็นไม้ไผ่นะครับ รูใหญ่ก็เลยปิดไปแล้วก็จะ ขัดจะ เก็บสีเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะตัวคันฟาด อันนี้เป็น เอกลักษณ์เฉพาะนะฮะที่ทำอยู่ผมก็จะทำสไตล์นี้แหละนะครับทำให้ตัวนี้มันแข็งด้วยนะฮะตัวคันฟาด ตรงนี้แข็งด้วยเวลาเราจะห้อยก็ห้อยได้นะครับ สนใจทักเข้ามานะครับ ด่วนๆเลยนะครับเหลือแต่ใส่ ตะข่ายแล้วก็เก็บงานแล้วก็ทำสีให้ ทำสีตรงลวดดิบเนี่ยฮะ ทำสีตรงลวดดิบแล้วก็ ใช้ได้แล้วครับเมื่อวานก็ส่งไปตัวหนึ่งนะครับอันนี้ที่ พี่ที่ปทุมธานีสั่งเข้ามา จัดส่งไปให้เรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวตัวนี้นะครับขึ้นโครงใหม่ แล้วก็ ตั้งทำต่อเมื่อคืนก็ถือว่าเกือบจะเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัวนี้เหลือตั้งคอน จริงๆตั้งได้แล้วฮะเหลือแต่ล็อกเหลือแต่ อะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าจะเอาออกแล้วก็จะเก็บสีก่อนนะครับเพราะว่ากลัวคอนมันจะโดนสีมันจะไม่สวยนะครับ ตัวนี้เป็น คอนตัวนี้สวยนะครับนี่แหละก็เลยพยายามที่จะ เอาตัวนี้มาทำจริงๆจริงๆมัน มันบิดนิดนึงนะฮะเนี่ยฮะตัวด้านท้ายเนี่ยของเขาบิดหน่อยนึง ตรงท้ายของเขาบิดถ้าให้ ถ้าให้ท้ายตรงปุ๊บเนี่ยฮะ ก็จะเฉยออกด้านข้างเลยทีนี้ต้องหาวิธีสู้หาวิธีมาดัดแปลง ตัวนี้ก็จริงๆว่าจะใช้ตัวอื่นนะครับตัวอื่นก็มีแต่ว่าไม่สวยฮะตัวนี้คอนตัวนี้สวย นะครับ คอนหนักนะฮะหนักนิดนึงก็จะใช้สปริงช่วยอย่างเงี้ยฮะมันก็จะ ทำให้ คอนกระดก เวลานกเหยียบก็ ง่ายแล้วก็ดีดตัวขึ้นง่าย แล้วก็กันเพนียด เราจะตบก่อนหรือว่าจะลั่นก่อนนะครับ เวลานกเวลาโดนลมโดนอะไรเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยประคอง แต่ว่าถ้านกเหยียบไม่มีไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้ ยังไงก็สลักก็ทำงาน โอเคครับ สอบถามมันเข้ามานะครับ ทางเบอร์โทรที่ขึ้นนี้นะครับ หรือว่าทางแอดไลน์มาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ สี่ นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม เดี๋ยววันนี้อาจจะได้ทำคลิปอีกนะครับ เดี๋ยวจะส่ง คันเศร้าพร้อมหัวนะครับ เมื่อเช้าสั่งเข้ามาแล้วก็มีครั้ง พี่ๆคุณพ่อหลายๆท่านนะครับ ที่ สั่งเข้ามา เดี๋ยวจะจัดการให้เรียบร้อย เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะครับ รับประกันนะครับ โอนมาได้ชัวร์แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็เร่งทำหัวเพิ่มนะครับ เมื่อเช้าสั่งเข้ามาเฉพาะหัวก็มี ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้คือ เพนียดนะครับ ลีลาอาจจะไม่ค่อยเยอะ อาจจะไม่ค่อยสวยมากนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ พอใช้ได้ ทักเข้ามาครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ